สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณภาวิจพล ชื่อเล่นชื่อน้องต้นหอม กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านดอนแดงค่ะ
สวัสดีครับน้องต้นหอม ต้นหอมเป็นไงบ้าง ช่วงนี้ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กลัวไหมลูก
กลัวค่ะ
กลัว คราวนี้ถามหน่อย เวลามาโรงเรียนเนี่ย หนูต้องทำยังไงบ้างครับกว่าจะเข้าเรียนหนังสือได้
ก่อนจะเข้าเรียนหนังสือต้องล้างมือด้วยสบู่ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าที่โรงเรียนก็จะมีจุดล้างมือให้ใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่ะ คราวนี้ต้นหอมเวลามาโรงเรียนหนูให้ความร่วมมือเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโควิดอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก่อนที่หนูจะเข้าโรงเรียน หนูก็ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียน และล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้า
อ่ะใครใครเป็นคนตรวจวัดอุณหภูมิให้หนูครับ
พี่ๆสภานักเรียนค่ะ
อ๋อ แสดงว่าที่โรงเรียนก็จะมีสภานักเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ แล้วพี่ๆเขาคัดกรองเด็กทุกคนไหม
ทุกคนค่ะ
ทุกคน ทุกคนให้ความร่วมมือดีไหมลูก ทุกคนร่วมมือดี เวลาเข้าแถวทำยังไงครับต้นหอม
เว้นระยะห่างประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
เอาเว้นระยะห่างถึงสองเมตร เรียนหนังสือคุณครูเป็นยังไงบ้างเนี่ยในห้องคุณครูเขาสวมหน้ากากไหมหรือว่าสอนธรรมดา
สวมทุกครั้งค่ะ
สวมทุกครั้งใช่ไหม แล้วเพื่อนๆในห้องเราเป็นไงบ้างสวมหน้ากากไหมครับ
สวมค่ะ
สวม หน้ากากอนามัยได้จากไหนลูก
ได้จากซื้อเอาค่ะ
เออซื้อเอาโรงเรียนแจกไหม
แจกค่ะ
แจกอยู่คุณผู้ปกครองหาได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ได้เนาะ โอเคต้นหอมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐธิดาเอื้อทันนะคะ เป็นครูที่ปรึกษางานสภาโรงเรียนของโรงเรียนบ้านดอนแดงค่ะสำหรับมาตรการป้องกันโควิดนะคะ สภานักเรียนของเราก็มีการจัดจัดตั้งจุดตรวจวัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็มีการจุดบันทึกอุณหภูมิของนักเรียนทุกคนนะคะ ที่เข้ามาในโรงเรียน แล้วก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิของคนที่มาติดต่อราชการที่โรงเรียนด้วยค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะในการตรวจวัดอุณหภูมินะคะ นี่ค่ะ เป็นเครื่องมือตรวจวัดอุณหภูมินะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีคณะกรรมการสภานักเรียนนะคะ อีกหนึ่งคณะค่ะ ที่จะนำภาชนะแล้วก็อุปกรณ์ในการล้างมือนะคะ ไปวางตามจุดต่างๆ ของโรงเรียนที่กำหนดไว้ค่ะ แล้วก็หลังเลิกเรียนนะคะ คณะกรรมการชุดเดิมค่ะ ก็จะไปเก็บอุปกรณ์มาเก็บไว้ที่ห้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรามีความคิดแบบไหนที่เราจะมาจากบ้าน แล้วเพื่อมาหาญาติโดยที่เราจะต้องผ่านจุดล้างมือหนึ่งจุด หลีกเลี่ยงไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรค ชุมชนแออัดหรือไม่ก็เซเว่นเราจะทำยังไงอ่ะเริ่มเลยค่ะ อันจะเดินไปฝั่งไหนเดี๋ยวครูชี้ให้หนูไปฝั่งไหน
สวัสดีครับ ในส่วนของโรงเรียนบ้านดอนแดงนะครับ ก็จะมีมาตรการในการป้องกันเชื้อไวรัสนะครับโคโรนา สองพันสิบเก้า ในโรงเรียนก็จะมีอยู่ด้วยกัน หก มาตรการด้วยกันนะครับ มาตรการแรกก็คือเราจะมีการคัดกรองวัดไข้แล้วก็คนที่มีอาการเสี่ยงก่อนเข้าโรงเรียนนะครับ อย่างที่สองก็คือจะมีการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเมื่ออยู่ในโรงเรียน แต่ว่าในในมาตรการตรงนี้นี่ก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าธรรมชาติของเด็กนะครับ แล้วก็ด้วยด้วยบริบทด้วยสภาพอากาศนะครับ ก็เท่าที่เราทำได้นะครับ มาตรการที่สามเราก็จะมีบริการในการล้างมือด้วยสบู่หรือ เจลแอลกอฮอล์นะครับ เราก็จะมีประมาณอยู่ ยี่สิบ จุดในโรงเรียนด้วยกันนะครับ มาตรการที่สี่ก็คือจะให้มีการเว้นระยะห่าง อย่างเช่นในตอนเช้าที่เด็กเข้าแถวเนี่ยเราก็จะ ให้เด็กห่างกันประมาณเมตรครึ่งนะครับ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยเราก็จะแบ่งเด็กออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มเด็กปฐมวัยนะครับ กลุ่มเด็กประถมต้น แล้วก็กลุ่มเด็กประถมปลายนะครับ แบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกัน มาตรการที่ห้าเราก็จะเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสนะครับ ที่มีการใช้ร่วมกันบ่อยๆนะครับ ในบริเวณโรงเรียนและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะทำให้ทุกพื้นที่ของโรงเรียนนั้นสะอาดนะครับ และมาตรการสุดท้ายมาตรการที่หกนั่นก็คือเรื่องของการลดความแออัดนะครับ ช่วงนี้กิจกรรมใดๆที่ที่เป็นการรวมเด็กบ่อยๆ หรือรวมเด็กมากๆเนี่ยเราก็จะงดอย่างเช่นการประชุมนักเรียนหรือการ ระดมความเห็นจากผู้ปกครองอะไรต่างๆในการประชุมเราก็จะเราก็จะงดลงไปก่อนนะครับ